ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูคลิปกันนะครับ ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ ร้าน Hydra Shop สามารถกดผล Blox Fruits กด game pass รับฟาร์ม มีหมดครบวงจร และตอนนี้ยังมีกดเพชรให้ All Star ด้วยนะครับนะ ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับ เอาละนะครับผมนะวันนี้ก็เข้าสู่เกมของ Roblox Factory กันอีกแล้ว กันอีกแล้วก็แย่แล้วนะครับ นี่เป็น part แรกนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็น part สุดท้ายหรือเปล่าแล้วเกิดเกมมันไม่อัปเดตนะครับ ซึ่งนี้ผมจะมาบอก trick ดีๆเลยแล้วกันนะครับนะ ก็จะรวบรัดเลยแล้วกันนะครับนะ โอเค เราจะไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปซึ่งเกมนี้นะครับมันต้องใช้สมองแบบว่ามหาศาลแบบว่าหลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้น่าจะ เห็นแล้วมั้งว่าเอ้ยส่วนมากเขาน่าจะเล่นกันเป็นแล้วเนาะโอเคช่างมันดีกว่าไปทุกคนเราขึ้นไปชั้นสองเลยดีกว่า ผมจะแนะนำตั้งแต่ชั้นสองนะเพราะชั้นหนึ่งแม่ง วงจรแม่งวุ่นวายนะครับเออง่ายๆความจริงมันก็ไม่ได้วุ่นวายหรอกนะแต่ชั้นสองแหละวุ่นวายชิบหายโอเคนะครับแล้วก็อันนี้คือรางแบบว่าไว้ส่งเพชรนะครับนี่คือผมเรียกว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องที่หนึ่งแล้วกันนะครับนางนี้โอเคเนาะอันนี้ก็คือ ตอนนี้คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมทำโค้งไว้ทำไมเว้ยก็คือคนที่ อ่าคนมีเวลาก็ทำตรงมาเลยนะครับไม่ต้องทำโค้งแบบผมนะนี่คือผมทำยังทำอะไรวะแบบเครื่องเก่าอยู่ก็คือแบบว่าเป็นเครื่องเก่าที่ผมแบบว่าใช้เครื่องขายอันเดียวนะครับตอนนั้นงบไม่มีอะไรเลยนะครับก็เลยทำอยู่แค่เครื่องเดียวตอนนี้คือมีงบแบบมหาศาลรออัปเดตเลยนะครับแล้วก็นี่นะครับนะให้มันส่งเพชรมาเรื่อยๆซึ่งก็ประมาณนี้เลยนะครับในนี้นี่คือเครื่องแรกนะครับเครื่องที่หนึ่งนะครับจะมีอยู่ประมาณนี้นะดูกันเอาเองเลยละกันนะครับนะว่ามีอะไรบ้างกดพอดเอา โอเคนะกดพอดเอาอันนี้คือเครื่องอะไรวะสักอย่างหนึ่งที่มันให้แปลเป็นอันเนี้ยเลเซอร์แล้วกันนะฮะแล้วก็ปลื้บวางแถวหนึ่งสีแดงในแถวหนึ่งเป็นสีฟ้านะครับนะโอเคเนาะ นี่ก็คือคุณจะทำแบบแบบไหนก็ได้ดีไซน์แบบไหนก็ได้ขอแค่ แบบว่าอะไรวะ ให้มันอ่ะให้มันลงไปสู่เครื่องของคุณให้ได้นะครับก็คือเครื่องอยู่ข้างล่างนี้นะครับนะโอเคเนาะ ก็โอเคอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งอันนี้คือผมเรียกว่าเป็นแผ่นแล้วกันนะแผ่น แผ่นสแตนเลสแล้วกันอันนี้ความจริงมันก็ไม่ใช่สแตนเลสหรอกนะคือแผ่นอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่ง ผมก็ทำไว้ที่เครื่องตรงนี้นะครับสองเครื่องแล้วก็ อะไรว่าเผาแล้วก็บีบอัดมันแล้วก็ เป็นอันนี้เป็น basic นะครับก็คือเป็น basic basic เลย basic ก็คือส่งไปทีละอันทีละอันบอกว่าไม่ใช่ stack นะครับเป็น stack ก็ได้แหละนะครับนี่ก็มันก็จะลงท่อไปเลยนะครับนะมาดูเครื่องแรกกันต่อนี่คือมันก็จะลงมาปุ๊บมันจะไม่ไปทางนู้นหรอกนะฮะมันจะมาโดนดูดเครื่องเข้านี่ไว้เข้านี่เสร็จปุ๊บ ปั๊บเข้ามาในเครื่องนี้นะครับซึ่งเรามาดูตรงนี้กันเลยดีกว่านี่คือเพชรที่มันส่งมาแล้วมันก็จะกระจัดกระจายแล้วซึ่ง ช่างแม่งมันก็ได้นะเออไม่ต้องสนใจมันเลยใครที่ ว่างๆก็ตกแต่งให้มันไม่ให้หลุดออกมาก็ได้นะเออนั่นแหละนะก็ลงมาเสร็จปุ๊บอันนี้ผมใช้เป็นฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์นั่นก็คืออันนี้นะครับฟิลเตอร์ อันนี้เลยห้าหมื่นเองนะฮะก็ปึ๊บปั๊บจบแล้วนะครับนะแค่นี้คือมันจะเหลืออยู่อย่างน้อยหนึ่งอันแน่นอนครับผมนะโอเคเนาะปึ๊บปั๊บเสร็จไหมเห็นไหมแล้วก็ตกส่งลงมาปึ๊บอันนี้ก็รวมกับไอ้สแตนเลสอะไรของมันลงมาปึ๊บปั๊บเผาเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้เผารวมกันเสร็จปุ๊บปึ๊บเจ็ดสิบห้าล้านนะครับนะแค่นี้แหละนะง่ายๆนะครับจะไปดูเครื่องที่สองกันเลยดีกว่าเว้ยอันนี้คือระบบมันก็เหมือนมันเหมือนกันหมดเลยเว้ยนะครับแค่บอกว่ามันห่างไกลกันเฉยๆแค่นั้นเองนะครับนะพื้นที่มีประหยัดก็ใช้ใช้กันหน่อยเลยละกันนะครับนะอันนี้คือเครื่องที่สองนะครับนี่ก็เห็นว่าเพชรมันส่งช้าๆเพราะว่าแม่งแหลกนะครับนะง่ายๆคือแม่งแหลกเว้ยนี่เว้ยค่อยส่งลงมาปึ๊บเรื่อยๆนะครับเหมือนเดิมเลยนี่ผมวางสองฝั่งก็ไม่ต้องใส่ใส่ใจก็ได้จะวางฝั่งเดียวก็ได้นะครับการแหลกหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ทำไมมันมีแต่สีฟ้าไว้เวนเฮ้ยทำไมมันมีมันมีแต่สีฟ้าวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสงสัยเกมน่าจะบั๊กนะครับช่างแม่งดีกว่านะฮะซึ่งเราก็ นะฮะอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยแล้วมันก็จะตกลงไปอยู่ขั้นนี้นะครับนะไปไปไปเดี๋ยวผมลงไปไปอีกรอบหนึ่งเงี้ย มันก็จะตกไปอยู่ท่อนี้นะครับซึ่งผมใช้ท่อความจริงก็ใช้ท่ออันอันเดียวก็ได้แต่สี่อันนะไอช่องเดียวอะปุ๊บลงมาก็ได้แต่ผมแม่งลืมไงนะฮะลงมาปุ๊บปั๊บเสร็จปุ๊บใช้ฟิลเตอร์เหมือนกันแล้วก็ลงมาปุ๊บแค่นี้นะครับนะแล้วมันก็จะผลิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มารวมกับตรงนี้ตัวนี้คือแผ่นสแตนเลสแล้วกันนะครับนี่ก็ผมได้สร้างมาแล้วสาม สามเครื่องความจริงสองเครื่องก็พอแล้วเว้ยจริงๆนะครับแค่นี้แหละเนาะอ่าแต่ดูเครื่องที่สามกันดีกว่าทุกคนป่ะมาดูข้างล่างกันก่อนเลยขี้เกียจขึ้นแล้ว อ่าตัวนี้นะครับจะเป็น ที่อันนี้เหมือนกันก็คือผลิตแร่ สักอย่างหนึ่งนะครับนะมาแล้วบีบอัดปื๊บปั๊บแล้วก็ลงมาสู่ตรงนี้นะครับนะโอเคเนาะก็เห็นไหมเพชรเพชรดำแม่งมาปื๊บปั๊บปื๊บปั๊บแล้วก็ทำให้แม่งดำสนิทอีกทีหนึ่งก็ไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงนะแต่ว่าราคาแม่งต่างกันมากเลยดู เนี่ยยี่สิบสองจากอันนี้มันรวมกับแผ่นโง่ๆอันนึงแล้วก็ได้ประมาณเจ็ดสิบห้าล้านนะทุกคนนะเออ ก็ ถือว่าไวขึ้นในการหาตังค์นะครับในการใช้สามเครื่องนะใครมีทริคดีๆทำได้สี่เกินสี่เครื่องมาก็ บอกบอกกันหน่อยเลยแล้วกันแบบว่าได้ผลผลิตดีๆนะแบบว่าไม่ใช่วางแค่หนึ่งเครื่องสองเครื่องเอ้ยหนึ่งหนึ่งขุดสองขุดอะไรงี้ไม่เอานะไม่เอานะอย่างนั้นมันโง่เกินไปเว้ยงั้นมันได้ตังค์น้อยเกินไปนะนั่นอ่ะผมรับไม่ได้ไงผมรับไม่ได้ <laughs> ความจริงมันก็ทำได้นะเออแต่อันนี้ผมทำว่า นะให้มันหวือหวาหวือหวานะครับนะผมก็มีแปลนขึ้นไว้ให้ตลอดนะครับนะเฮ้ยไม่ใช่ตอนท้ายคลิปนี่แหละนะโอเคก็ นะครับคลิปนี้จบแล้วนะครับนะก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กด subscribe ให้ผมหน่อยเลยละกันนะครับนะก็เจอกันคลิปหน้าเลยละกันนะครับบาย